สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูลูก ลูกหนูนะครับ ลูกหนู ลูกหนูตัวกระเปียกเดียวนะครับ เอาตามผมมาตามผมมาแปลกมากลูกหนูนี่
ไอ้หนุ่มเรืออ้วน หน้านวลน้องคงแนงนะอะอะอะ ฝ่าคลื่นเสียงตาย อัวลากลำบากทุกคน สุดขอบฟ้าหาปลาดิ้นรน สุดเววา น้ำตาแทบหล่น จากพี่น้องต้องจำทน เมื่อยามฝนหล่นต้องทนเหน็บหนะอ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 ะ
หน้ามรสุม ติดลมมาข้างก็สมุย หากเคยได้นั่งคุย การดาแม่ค้าขายข้าว สุดซาบซึ้งตรึงใจนงเยาว์สุดแสนอดสู้มองดูตัวเรา ยอดเพลงตู้เอาปูกุ้ง
ลูกหมูอาบน้ำครับ อันนี้ที่ ที่โดนน้ำป่าไหลหลาก ได้ไหม ลูกหมูอาบน้ำ โอ้ยนะจูนะกี้เดี๋ยวกี้ก่อนกี้ก่อน เย็นไม้อะ ไปกินข้าวก่อนแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย